สวัสดีค่ะ ทุกคนจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วค่ะ ทุกคนมาค่ะ มาชวนทำอะไรกินกันค่ะ ทุกคนจ๋าวันนี้กบจะชวนทุกคนทำนี่ค่ะ หนังปลาแซลมอนนะคะ แดดเดียว
พอกบล้างทำความสะอาดเรียบร้อยกบก็จะใช้กรรไกรตัดเอานะทุกคน เพราะรู้สึกว่า <laughs> กรรไกรมันตัดง่ายกว่านะ มันก็มันสะดวกสบายดีไม่ต้องใช้เขียงใช้มีดเนาะ ทุกคนเห็นไหมเนื้อมันแบบเออมันน่ากินมากมันแค่ห้าเหรียญเนาะ เพราะว่ามันมีเป็นหนังติดมันติดหนังติดเนื้อน่ะทุกคน คือแบบว่าเออคุ้มค่าคุ้มราคามากทุกคนกบอยากบอกเลย เพราะว่าปกติเนี่ยซื้อมาในราคาเดียวกัน แต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ จริงๆแล้วเอามาทำปลาส้มก็น่าจะอร่อยเนาะทุกคนเนื้อแบบนี้ เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวกบจะไปซื้ออีก เพราะว่ารู้สึกว่ามันถูกใจมากเลยนะ แต่อยากบอกว่าตอนนี้ของขึ้นราคาเยอะมาก ขึ้นราคาแพงขึ้นเลยนะคะทุกคน โอเค พอกบตัดเรียบร้อยก็จะมาปรุงกันเลยนะทุกคนกบก็จะใส่ผงนัวกับผงรสดี ถ้าท่านไหนที่ไม่ชอบใส่ผงนัวก็สามารถข้ามไปได้เลยนะคะ ทุกคนก็สามารถปรุงเพิ่มอย่างอื่นได้นะ แต่กบคิดว่าปรุงแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้ว เพราะว่าจะเอาไปกินกับส้มตำนะคะทุกคน ก็จะเอามาเรียงใส่ถาดนะคะ ที่เราจะเอาไปตากแดดนอกบ้าน ช่วงนี้แดดดีทุกคน ไม่ต้องไม่ต้องโดนแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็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 เป็นแดดเดียวได้ เพราะว่าข้างนอกอากาศมันอบอ้าวนะทุกคนลาสเวกัสร้อนแผดเผา <laughs> เหมือนซ้อมตกนรกเลย เพราะมันร้อนมากเลยทุกคน โอเค เราไปตากแดดกันจ้า
มาแล้วจ้ะแมลงวันตัวดี แมลงวันตัวดีก็มาแล้วจ้า ได้กลิ่นหอมใช่ไหมนานกว่านี้เดี๋ยวเนื้อมันจะแห้งเกินไปนะ เดี๋ยวกบไปเก็บเรามาทอดกันนะจ๊ะ
ทุกคนกบจะทอดหมดเลยไหม ทอดหมดเลยไปเลย ทอดหมดไปเลยค่ะทุกคนเก็บเอาไว้กินได้ เผอิญว่ากบจะ กินกับส้มตำ ช่วงนี้หือส้มตำนะคะทุกคนเพราะอะไร <laughs> เราได้เม็ดกระถินนั่นแหละมาก็เลยแบบเออ ช่วงนี้กินส้มตำบ่อยมากเป็นบางช่วง <laughs> จะเป็นบางช่วงๆทุกคน บางช่วงก็คือสองอาทิตย์ก็ไม่ได้กินส้มตำเลย <laughs> ก็คือบางอาทิตย์ก็ไม่คือสองอาทิตย์ก็ไม่ได้กินส้มตำเลยสามอาทิตย์ก็ไม่ได้กินส้มตำเลยบางมันเป็นบางช่วงจริงๆกบอ่ะ เดี๋ยวกบปิดเตาข้าวเหนียว อืมกลิ่นหอมเลยจ้ะ แดดลาสเวกัสแรงสุดๆ ตากไม่นานนะทุกคนเนี่ย เขียนหน่อย ให้มันแบบ ความกรอบไม่กรอบเอาตามที่ทุกคน ต้องการเลยนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวกบจะไปตำส้มตำก่อนนะ ทุกคนอันนี้คุณสามีกบกลับด้านมาให้เรียบร้อย
ทำเป็นยู
ให้เขามายืนเฝ้าให้เพราะกบจะไปตำส้มตำ ก็กลัวว่าจะไหม้เพราะไม่ไม่ <laughs>
กินได้หมดทุกอย่าง
เพราะกลัวว่า
ทำให้กินได้หมดทุกอย่าง
เพราะไม่ไว้ใจสามี นี่
เอา
หนูเชื่อไหม ว่ากบไม่เคยไว้ใจสามีกบในการทำกับข้าวเลยคือรู้ว่าเขาแบบไม่เคยไว้ใจไม่เคยไว้ใจเขาเลยทุกคนเอาจริงๆเถอะ อย่างไว้เรื่องอื่นอะไว้ใจเรื่องการไปทำงานเรื่องการแบบว่าเป็นเจน t l e แมนอะเออไว้ใจเขาแบบไว้ใจอยู่แต่เรื่องเข้าครัวเนี่ยไม่ค่อย <laughs> อยากให้เห็นหน้าจังเลย
ทำงานดีกว่า
<laughs> ไปทำงานดีกว่า เดี๋ยวเถอะมีคนแนะนำให้หนูบอกว่าต้องไปหาหมออย่าไปพูดแบบนี้เดี๋ยว ต้องเขาจะคอมเมนต์บอกว่าให้ไปหาหมอด่วนๆเลยถ้าเป็นแบบนี้จนผัวบ่นว่าไปทำงานดีกว่า ที่รักกลับกลับกลับเข้าไปคืนไหม กลับด้านเข้าไปหนังไหม ที่รักกลับกลับด้านเข้าไปหนังหนังคืนนะเดี๋ยวหนูจะไปตำส้มตำกลับหนังเข้าไปคืนนะ
น้ำมันเยอะกว่ามันไม่กว่า
ฮะเพราะมันทอดน้ำมันเยอะๆมันจะได้กรอบๆเพราะว่า
อ๋อ
ที่รักก็กลับหนังเขากลับกลับด้านหนังนะเขากลับด้านให้อู้น่ากินมากเลยทุกคนกบกำลังตำส้มตำ สีน่ากินสุดๆเลยอะ
ไม่อยากสู้ฝีมือหรอก
พูดกับทุกพูดกับทุกคนหน่อยที่
ไม่อยากโชว์ฝีมือถ้าทำ
หนูอย่าโชว์เลย
ถ้าทำเป็นใครบอกถ้าทำเป็นจะเขาให้ทำทำทำทุกครั้งเลย ผมก็แสดงมาสิบเจ็ดปีแล้ว
แสดงมาทำไม่เป็นหรอก
เราทำไม่เป็น ใครไม่เชื่อผมก็ตามใจ แต่จริงๆแล้วนะ
ผมทำเป็น
ผมทำไม่เป็น ผมทำไม่เป็น กินเป็นยู ทำไม่เป็น
โอ๊ย โอ๊ยตายเลย ตายเลยเบิร์หยับหน่อยปลาร้าหนูอยู่ไหนโอ๊ยตายเลยคิดแบบนี้ก็ตายพอดีได้โอเคยังเขี่ยเขี่ยลงไปให้มันจุ่มๆน้ำ โอเคเดี๋ยวกบให้คุณสามีทอด ตำอุ๊ยที่รักตำแล้วที่รักก็ชิมเลย
เอาแล้วมาออกแม่เอาหน้าพ่อหน่อย
โอ้ย โอเคทุกคนกบจะตักขึ้นแล้วนะพอละประมาณนี้
เห็นไหม
ที่รักก็ชิมก่อน
ไม่
เค็มไหมจืดไหม หรือว่าไงจืดใช่ไหม
ได้อยู่
ทุกคนไม่ดราม่ากระชอนกบนะ มันโดนน้ำมันมันล้างไม่ออกคุณสามีก็บอกว่าไปซื้อไปซื้อใหม่สักทีเถอะ ไม่ซื้อสักที ที่รัก โอเคยังส้มตำ
เป๊ะ
เผ็ดเหรอหนูอยากกินแบบเผ็ดๆอ่ะ วันนี้ทำไปคุยไปนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะทุกคน ทำไปคุยไปครัวบ้านๆของเราสองคน
มากินมากิน
ไม่ชิมตักใส่จานเลยจ้ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนปลาแซลมอนแดดเดียวของกบนะจ๊ะสีสันน่ากินมากบอกเลย ไม่ทุกคนเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟปลาแซลมอนแดดเดียวของกบ ส้มตำ เม็ดกระถินโอเคทุกคนเดี๋ยวกบจะไปกินก่อนเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยมันจะจืดซะก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ไม่อยากโชว์ฝีมือก็ได้บายบาย
ระ ระวังระวังระวังหม้อร้อนบายค่ะ
ขอบคุณที่รัก
บ๊ายบายค่ะ